ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบแต่ดาว
ตอนนี้เราได้บังคับ
ไหนๆมันก็อยู่ไกลกัน
แกมขอร้องให้พี่ๆและเพื่อนเข้ามานั่งอยู่ในสตูดิโอห้องอัดจนได้
ไม่เห็นมีโต๊ะสนุกแถวนี้
เรียกว่า เลยเลยช่วงโต๊ะสนุกมาแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ ตามที่เราเตรียมกันไว้เนี่ยช่วงนี้เราจะมานั่งฮะ
เขารู้ ตอนนี้คนดูรู้แล้ว
รู้แล้ว
ว่าเราจะไปเล่นสนุกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหม
เออ
ตอนตอนนี้เป็นช่วงที่เรามาคุยความเดิมตอนความเดิมตอนที่แล้วก็คือว่าหนึ่งพี่จุ้ยอยู่ไต้หวัน
อืม
สองเกียงเข้ามาในอัลบั้มที่สองตอนอยู่ปีสี่คณะสถาปัตย์ซึ่ง
ใช่
พี่นี่จบไปทำโทรทัศน์แล้ว
อันนี้คุยกันมาแล้ว
คุยกันมาแล้วคุยกัน
ไปแล้ว
โถ่เอ้ย
มาแล้ว
เอา
ทำไมอ่ะ
ลมเสีย
อะไรกัน
อยากพูดคนนี้อยากเล่า
แอบไปคุยกันมา
มันต้องไล่ก่อนว่าตอนนู้นมันเป็นไงอันนี้คือเราตามที่ผมรู้เป๊ะเลย
อ๋อ
ว่าว่าว่าเกียงเขาเล่นดนตรีได้
ครับ
พี่จิกเขาก็เลยชวนไปร้องเพลงโฆษณาอะไรก่อนแล้วก็มาแต่ตอนนั้นจริงๆพี่ทำอัลบั้มหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วกับพี่
ใช่ใช่ ทิ้งไปตั้งสี่ปีแล้วคุณสุบุญเลี้ยงเขาสุบุญเลี้ยงเขาเจอเพลงเที่ยวละไมเขาบอกโอ้โหเพลงนี้เขาเขาอยากเขียนเพลงแบบนี้
สุบุญลิง อ่ะ
แต่ว่ามีคนเขียนแล้วเขาก็เลยตามหาคุณประภาสจนเจอ
ตอนนั้นก็เป็นศิลปินนักร้องไหม
ไม่
ยัง
ยังทำหนังสือหรือเรียนนิเทศเฉย
ไม่เรียนนิเรียนนิเทศ
เรียนเรียนเรียนหนังสือเรียนหนังสือ
ๆเรียนหนังสือปกติไม่มีอะไรเลยนิสิตคนหนึ่ง
ไม่ปกติตรงที่เขาไม่เรียน
ไม่ปกติ
เดี๋ยวนะเป็นนิสิตแต่ไม่เรียน
ไม่เรียนไม่เรียน
แต่ไม่เรียนชอบทำงาน
ชอบทำงานสนุกกับกิจกรรมมากกว่าเขาก็เลยมาจะขอซื้อเพลงเที่ยวละไมจากคุณประภาสไปร้อง
อ่า เป็นศิลปินเดี่ยว
ศิลปินเดียว
มาขอนั่นแหละมาขอเพลง
อ่า
ขอขอเพลงขอ
อะนะมาขอ
มาขอเพลงปั๊บ
เพลง ก็ลองร้องให้ฟังหน่อยซิอะไรเงี้ย
อ่า ร้องเสร็จ
คุณจุ้ยเขาก็ร้องปั๊บ จิตก็บอกว่าอืมทำอัลบั้มเลยแล้วกัน
เอาแสดงว่าดีแสดงว่า
โอ้โห
ดีดีแต่ว่าให้เกียงมาร้องด้วยเป็นสองคน
เล่นร้องดี อ๋อที่เกียงบอกที่เกียงบอก
ใช่ใช่
แต่ว่าดีแต่ว่าควรจะเป็นบอยแบนด์ดูโอ
ใช่ใช่
อ่า
ได้มีสองสีสันอะไรเงี้ยนะครับ
มีสองคนสองคนอ่า
แล้วก็จิตก็เอาแต่งเพลงใหม่ให้ด้วย
จะให้พี่จุ้ยกับเกียงร้องด้วยกัน
ชื่อดูชื่อดูโอไปยานใหญ่
ในชื่อวงว่าไปยานใหญ่
ไม่
อาจจะเป็นเกียงไปยานใหญ่จุ้ยไปยานใหญ่หนุ่มเกียงอะไรเงี้ย
อ่าป่านนี้จะเรียกไม่ไม่เกียงจะเรียกเกียงพยานใหญ่
เกียงไปยานใหญ่
อืม
เออฟังดูดีพี่แล้วทำไมไม่เป็นไง
แต่หลังจากที่
ไปไหนนะไปไหน
สอง
สุดท้าย
ไปไหนนะ
ไปไปยานใหญ่
ไป
ไปอะ
ไปให้พ้น หลัง
โอ้ยพี่แต่งเล่นว่าไปไหนไปยานใหญ่
หลังจากที่เอาเพลงมาให้
ถ้าถ้าเป็นศิลปินเล่นไปไปยานเยอะไปยานลูกอันนี้ไปยานใหญ่
ยานเป็นยานอวกาศอะไปยานใหญ่
ไปใหญ่
ยานแม่
ยาน
อ๋อ
ไปยานใหญ่
แม่เลยยานใหญ่
มีมุกต่อด้วยยานลำใหญ่
ครับผม
นี่มีความเห็นไหมครับ
เปล่าเล่นเล่นเบสคลอให้
พอพอได้เพลงมาครบประมาณทักสิบเพลงสิบเอ็ดเพลง
ชอบชอบชอบ เพิ่ม พร้อมออกอัลบั้ม
ก็ให้สองคนนี้เข้าห้องอัดอืมเข้าห้องอัด
ดูโอ ออกไปอ่านแล้วด้วย
อัดแล้ว
แบ่งกันร้องเลย
เสร็จแล้วอัดเสร็จต้องฟัง
อ่ะพอฟัง
พอฟังปั๊บ หน้าหน้าคุณประภาสคิ้วคิ้วกับชนกัน พี่ว่ามันขาดอะไรอย่างบางอย่างนะอืม
อ๋อเหรอ
ว่าแล้วก็โทรศัพท์มาดังที่บ้านผม
พี่
เจี๊ยบทำเฉลียงกันอีกไหม
ซึ่งจริงๆพี่ร้องอยู่ในอัลบั้มที่หนึ่ง
ใช่ใช่ก็เอาเอาสิเอาสิเฮ้ยบอกเพลงอัดเสร็จแล้วแต่เขาเขาไม่ให้ผมฟัง
พี่ แต่จะให้พี่มาร้องแทนหมดเลย นี่เหรอ อ้าวภาษาชาวบ้านคือไม่เอาไง
ไม่เอา
คือไม่เอาเกียงไง
ไม่เอาไม่เอา
นะ
เอาบางเพลง
เอาเอาบางเพลงเอาบางเพลงเอาบางเพลง
เอาบางเพลง
บางเพลงเออ
เอาบางเพลง
เออมากมายต้องเกียงร้องเพราะผมร้องผมร้องแล้วไม่ค่อยอื่นๆมันเล็กๆมันเล็กๆยังไงก็
ใช่เอาบางเพลง ไม่ไม่
ดูไปยางไปยางเล็ก
ไม่รู้ เออผมเป็นคน
ใช่
พอเพียงนะ
เอาแล้วจะเรียกพี่มาทำไมอ่ะ
บางเพลงมันเป็นต้องแจงกระจังกระแจงกระจังนึกออกใช่ไหม
อ่า
ก็จ้องกระแจงสิกระจ้องกระแจงกระจ้อง
รู้สึกสบายดีอ่ะตอนแรกผมร้อง
อ่า
อืม
ไม่สบายร้องว่าไม่สบาย
ไม่สบาย
ก็อะไรนะอัลบั้มไปอื่นๆอีกมากมายที่มีเราสองคนเท่านั้น
ถ้าโลกนี้มีเราเพียงสองคน
ถ้าโลกนี้มีเราเพียงสองคนแ
เออตอนแรกผมร้อง
อ๋อแสดงว่า
ต่ก่อนเกียงร้อง
อืม
แสดงว่าชุดนั้นเกียงกับจุ้ย
เกียงกับจุ้ย
คนละครึ่ง
คนละครึ่งร้องไปหมด
เออ
เสร็จปั๊บมันมีบางอันที่ไม่ควรจะเป็นเกียงกับพี่จุ้ยก็เลย
แล้ว
ใช่
เอามาหาพี่เจี๊ยบว่าต้องเป็นพี่เจี๊ยบร้อง
ใช่
อ่า
ผมก็มาร้องอันนี้พอได้เกียงได้จุ้ยได้ผมมาร้อง
ปึ๊บ
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเราอีกคน
มันมันชักอีกนิดเดียวก็ได้เฉลียงแล้ว
เออ
อ่า
เอาชวนเพื่อนจิกก็เลยบอกเฮ้ยดีมาดิเพื่อนกันมามามาให้เจี๊ยบไปชวนผมก็ไปชวนเฮ้ยดีมาเป็นเฉลียงกัน
หนึ่งสองสามสี่พี่จิกห้าคนแล้ว
มันดันมา
พี่ชวนเขามาก็ถูกแล้วทำไมใช้คำว่าดันล่ะครับ
ก็เพลงก็อัดเสร็จแล้ว
อ้าวแล้วมาทำอะไร
แล้วคิดว่าเขาจะมาทำอะไรล่ะ
ไม่มีเพลงร้องไม่มีเพลงร้องเลย
ไม่เพลงให้ร้อง
อ้าวแล้วพี่ไปชวนเขามาทำไม
เป็นเพื่อนไง
บ้าไม่ใช่นางเอกจะได้มีแม่มาเป็นเพื่อนในกองถ่าย
จะได้ จะได้ไม่เสียไม่เสียเพื่อนไงเฮ้ยทำอะไรก็ชวนเพื่อนไอ้ใจเราคิด
จะบ้าเหรอ พี่ไม่ชวนทั้งรุ่นพี่อ่ะเก้าสิบกว่าคนอ่ะ
อันนี้มันใกล้ชิดกันถือว่าเราสามคนเพื่อน
อ๋อนี่ไงเพื่อนสนิท
ก็ก่อตั้งก่อตั้งก่อตั้งมาด้วย
สนิทกัน
อ๋อคนก่อตั้งอ่าใช่คนก่อตั้ง
กัน เดี๋ยวหมางเดี๋ยวหมาง
พอ
เดี๋ยวหมาง
เดี๋ยวหมา
พอไปชวนไอ้ในใจเราคิดว่าเฮ้ยมันปฏิเสธแน่นอนแต่
โอ้ใช่ครับ ใคร
แล้วจะได้ไม่หมางจะได้ไม่หมาง
มันดันมา
แต่พี่รู้ทัน
แต่มันมา
ไม่ไม่ได้รู้มาทำคืออยากไปด้วย
ปัญหาคือตรงเนี้ย สนุกไง
ไม่ใช่เพลงเสร็จหมดแล้วจะชวนพี่มาทำอะไรอ่ะ
ไป
ก็มาก่อนแหละไม่รู้แหละไอ้นี่โอ้โหเฮ้ยนี่มามันลุกเลยอะ
มาไปสิป่ะ
วางข้าววางของที่ทำงานมันวางหมดแล้วลุกออกมาเลยอะ
ทำอะไรให้ทำอะไร
ทำอะไรอยู่ตอนนั้นก็ทำอะไรอยู่อ๋อให้ทำอะไรก็ทำ
ฮะ
ไปไปถึงแล้วไปถึงก็ถ่ายถ่ายรูปทำปกเลยไง
ทำอะไรก็ทำ
อ๋ออยู่ในปกนี่นะครับภาพ
จนเออจน
ภาพที่ท่านเห็นนะครับ
สักพักสักพักก็คุยกันว่างั้นให้เป็นหัวหน้าวงแล้วกัน
อืม คุณดี้ก็เลยได้เป็นหัวหน้าวง
ทำอะไร
เพราะไม่มีตำแหน่งอื่นเฮ้ยชอบว่ะที่หลังสมัครงานเขาไปใน
ไม่มีอะไร
ไม่ได้
บริษัท
เออ
ไม่รู้จะให้ทำอะไรใ
เป็นหัวหน้า
เออ
ห้เป็นผู้จัดการบริษัท
ผู้จัดการไปเลยเออ
ผู้จัดการไปเลย
เออ
ชุดนั้นไม่ได้ร้องเลยเหรอ
คืองี้มันมี
ไม่ได้ร้องเลย
ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องเลย
ไม่มี
อ้าวผมเพิ่งรู้เนี่ย
ไม่มีไม่มีเสียงพี่ดี้อยู่ในนี้เลย
แล้วไข่เจียวก็ชุดหลัง
มีแต่เพลงแต่งอยู่เพลงเดียวเพลงแต่งให้จิให้
ใช่ใช่
อ๋อมี
เกียงร้องไง
อ่
เข้าใจ
อ๋อชวนชวนมาคือเป็น
าก็คือได้แต่งเพลงอยู่ในนี้
คืองี้
คนแต่ง
มีคน
แล้วใน
เพลง
แต่งเพลง
ในอัลบั้มแรกเนี่ยมีเสียงแซกโซโฟน
คนแต่งเพลง
ครับ
ซึ่งเด่นมากเด่นจนกระทั่งเฮ้ยมันน่าจะมีตัวตนนะไม่ใช่วง backup
อัลบั้มแรกคืนนี้นะครับนี่อันนี้พี่แต่งยังไม่มา
เออยัง
ยังไม่มา
ก็มาแล้ว
มายัง
มันมาจากเพราะมันมีเสียงแซกไง
อ่า
คือเขาเขาอัดเสียงเสร็จหมดแล้ว
ใช่มามาแล้ว
อืม
คนที่เล่นเนี่ยเป็นพี่ต๋อง
เทวัน
เทวัน
เทวันทัพแสนยากร
แต่จะเรียกพี่ต๋องไม่ไหว เพราะรุ่นใหญ่เกินไปไม่อยู่ในกลุ่ม
อ่า ก็เลยน่าจะมีคนเล่น
รุ่นรุ่นเดียวกัน
เออเราก็ถามกันเพราะเล่นละครมาด้วยกันทำอะไรมาด้วยกัน
ครับพี่พี่พี่แต่งอยู่ครุจุฬา
ที่อยู่จุฬา อ่าอยู่เขารู้เลย
เคยมาทำดนตรีให้กับ
เออ
ละครเราอ่า
ละครถาปะอ่า
รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นพี่เจี๊ยบ
เพื่อนเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
สนิทกันเสร็จแล้ว
ก็เลยเฮ้ยชวนดีกว่า
ก็นั่งคุยคุยกันอยู่ปุ๊บเนี่ยแตงเขาเดินอยู่นั่งอยู่ที่ เอ็ม เค สยามสแควร์จำได้แล้วเอิญแตงเดินผ่านหน้าร้านมาเราเราก็เลยเดินออกไปไป
ครับ ครับผม ชวนมาเลย
เฮ้ยแตงเราจะรวมวงกันเอาด้วยป่ะ
เอา
นี่มันตอบอย่างนี้เลย
ง่ายไม่ถามอะไรเลยเหรอวงอะไรวงตะกร้อวงอะไร
ไม่รู้ ไม่ทำอะไรเออ
ไม่ไม่
ไม่รู้
ไม่
ก็รู้จักกันอยู่แล้ว
เอาเลย อ่า
นั่นนั่นคือดีแต่ตัวผมไปเจออีกทีตอนกด เอ ที เอ็ม
อืม
มันก็เดินเลยร้าน เอ็ม เค ไปอ่ะแล้วก็มันมีมีตู้ เอ ทีเอ็ม
โหละเอียดละเอียดละเอียด
อยู่ เขาเขากด เอ ที เอ็ม อยู่เจอเฮ้ยแตงเฮ้ยเฮ้ยทำเฉลียงกันทำไหม
เอาที่
เฮ้ย
อ่า
ตอบง่ายไปเปล่าวะ
เออง่ายเว้ย เฮ้ยง่ายดีเว้ย
ไม่คือจริงๆมันอย่างนี้
ง่ายดีเว้ย
อืม
จริงๆมันคือผมไปเจอจิกในห้องอัด
ก่อนแล้ว
อืม
ก่อนแล้วจิกเขาทำเพลงโฆษณาเขาแต่งเพลงโฆษณา
ครับ
อ่า
แล้วผมเนี่ยไปเล่น
เคยไปเป่าเป่าอ่า
เล่นแซกโซโฟนไปโซโล่แซก แล้วก็เจอกันมันก็บอกว่าเฮ้ยแต่งทำเพลงนี้มีเพลงชุดหนึ่งมีอัลบั้มมาเล่นด้วยกันไหม
ครับ อ่า
เขาคุยกันมาก่อน
ก็เลยถามว่าใครบ้างวะเพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักมีมีไอ้เจี๊ยบอ๋อไอ้เจี๊ยบรู้เออเออเออ
อ่า อ่ารู้จักพี่เจี๊ยบ
รู้จักรู้จัก
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เจี๊ยบ
พี่ดี้รู้จัก
เออไอ้นี่ตลกดีสองคนนี้ตลกดีก็มีน้องอีกสองคนมึงไม่รู้จักหรอก
อ่า
เอาป่ะเอาป่ะเออเอาดิเอาดิก็เลยเขาก็เลยให้เทปคาสเซ็ตก็เลยตอบตกลงง่าย จริงๆง่ายตั้งแต่แรกแล้วไอ้จิกชวนก็ไปแล้วล่ะ
อืม
ทำทำเป็นดูว่ามีใครเป็นงั้นแหละ
เออ
เราก็เลยงงว่า
จริงๆใครก็เอา
ว่าชวนเข้าวงดนตรีนี่มันเปลี่ยนชีวิตนะทำไมมันตอบเร็วนะ บ้ากดเงินยังไม่ได้ออกเลยมันตอบแล้วอ่ะ ไอ้บ้า
อ๋อแสดงว่าเขารู้มาก่อนแล้วไงพี่เขารู้มาก่อนแล้ว
เออ มันหลอกเราอ่ะชั้นหนึ่งเลยอ่ะนะ
อ่า และและอันเนี้ย มี คุณคุณพี่จุ้ยสมความปรารถนาได้ร้องเพลงที่ตัวเองอยากร้องไหมครับ
ได้
เที่ยวละไมได้ร้อง
ได้
เพราะเที่ยวละไมอยู่ในอัลบั้มแรกอันนี้
ใช่ผมเคยร้องไปแล้ว
พี่ร้อง พี่ร้องแต่เขาชอบมากเขาก็เลยอยากมาอีกที
ครับ
มาอีกทีใช่
มาอีกทีแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนการเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ให้มันเป็นโฟล์โฟล์กมา
มีไม่กี่วงนะครับที่เอาเพลงอัลบั้มหนึ่งมาต่ออัลบั้มสองเลยเขาควรจะข้ามไปโผล่อัลบั้มนู้นอันนี้หนึ่งต่อสองให้เลย
เคยได้ยินรวมไม่ฮิตไหมล่ะ วงนี้ทำอ่ะ
รวมไม่ฮิต
เออ
ของเฉลียงอันไหนที่มันดังๆไม่เอาเอาอันที่ไม่มีใคร
ไม่ไอ้นั่นที่ไอ้ที่ดังที่สุดแล้วนั่นแหละ
มันได้แค่นั้น
อ๋อเหรอ
มันได้แค่นั้น
มันได้แค่นั้น
อ๋อ
ประชดตัวเองว่ารวมไม่ฮิตแล้วกันอืมอืม
ประชดตัวเองประชดตัวเอง โอเคแล้วก็เลยให้พี่จุ้ยได้ร้องสมความปรารถนา
ครับ
อันไหนเพราะกันพี่ผมควรจะฟังอันนี้หรือฟังนี้
แล้วแต่อารมณ์นะอารมณ์นี้คือ
อันนี้ยังไง
ประประมาณดั้งเดิมอ่ะ
เที่ยวละไมเนี้ยเที่ยวละไม
อยากฟังกีตาร์อัศนีต้องฟังอัลบั้มนี้
อ๋อพี่ป้อมเล่นกีตาร์ให้
ถูกต้อง
โอ้นี่ไปบอกไม่รู้เฮ้ยมีคนที่เรารู้จักเยอะมากนะอยู่เนี่ยอันนี้ล่ะไปหมดแล้ว
ก็มีพี่ต๋องเป่าแต่ว่าพี่ต๋องอ่ะเป่าแล้วแต่งมาฟังแบบ ฝีมือใช้ไม่ได้
โอ้ย
บ้า
ตาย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 
ก็เลยก็เลยมา
ใครใช้ไม่ได้
อัดอัดทับ
ใครใช้ไม่ได้
แกแหละ แกแหละใช้ไม่ได้แล้วก็เลยมาอัดด้วยนะครับ
อ๋อมามาด้วยพี่ก็มาใส่อยู่ในนี้ด้วย
มาด้วยอืมด้วย
ใช่
ว่าแล้วเรามาฟังอันนี้เลย
เชื่อเราไหมอ่ะ
อัลบั้มนี้เลยเที่ยวละไมเที่ยวละไม
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคุ้มครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่นรุ่งก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายาจะบ้าในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองอีกเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่หุบเขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้
เหมือนจะไม่เอา
สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงแต่ยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้ สายคลองพี่น้องกัน
ไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมาเมื่อกี้เนี้ย
นิดนึงนิดนึง
เหมือนจะไม่เอา
อึด
เหมือนจะไม่เอา
เหมือนจะจบเหมือนจะจบนะ
ลม ลมมันตีขึ้นมาเหรอร้องไม่ทันอ่ะ
มันมันมันสี่ท่อน
อึดอึด
ใครจะไปจำได้หมด มันเยอะนะ
มีมีปัญหาไหมพี่เวลาอายุมากเล่น
มีตลอดอ่ะ
มีไหม
มีตั้งแต่อายุน้อย
อายุน้อยก็มีปัญหา ไม่ใช่ว่าอายุมาก
คือแบบว่า เฮ้ยเพลงมันนานแล้วจำเนื้อไม่ได้หมดเว้ยเพลงเยอะด้วยอะไรเงี้ยหรือต้องขึ้นเป็นเครื่องอ่านไหม
เออไม่ใช่
ปกติถ้าอยู่บนเวทีเราจะพึ่งคนนี้
อ่า
เราร้องร้องไปเฮ้ยจำเนื้อไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
เอาเหรอ ก็มองไปที่เกียง
หันไปเกียงเกียงขยับปากให้เออร้องต่อได้
อ๋อ
มาช่วงหลังหัน
ไอ้นี่จำได้หมด
หันไปช่วงหลังๆหันไป
เฮ้ย อ่า
หันหาเกียงเกียงมันหันหน้าหลบไปเลย ตายแล้ววะ
มันไม่ช่วยเพราะมันก็จำไม่ได้
ตายแล้ววะ มันจำไม่ได้จำไม่ได้ทั้งวง
มันก็ลืมเหมือนกัน อ่า
อืม
มันก็เป็นไปได้
เขาบอกจุ้ยจุ้ยจะร้องสามเสมอ
ครับ
จุ้ยจะลืมไปท่อนหนึ่งเสมอ
เพลงนี้เหรอ
ทุกเพลง
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
เพลงเนี้ย
ถ้ามีสี่ท่อน
อ๋อถ้าเพลงนี้มีสี่ท่อน
ถ้ามีสี่ท่อนเขา
จะหายไป
จะร้อง
จะลืม
ท่อนหนึ่ง
สาม
จะหายไปท่อนหนึ่ง
หายไปท่อนหนึ่ง
เอาท่อนที่ลืมขึ้นก่อนดิ ได้ไหม จะได้ไม่ลืมอีกเลยที่เหลือมันไม่ลืม
ก็ มันมันลืมไปแล้วแต่มันเป็นธรรมชาติคนดูชอบ <laughs> ลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมอีกแล้ว
อ๋อกลายเป็นทำอะไรก็ดีไปหมด
อืม
เพราะว่ามีคน
มันสด
ชอบเยอะมันได้มันได้ลูกสด
มันสดมันสด
ไม่แต่จิกเขาแต่งเพลงไว้ดีมาก แต่ละท่อนมีอิสระต่อกัน
เป็นเนี้ย
ลืมได้
ไม่รู้สึกแปลก
ไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องเอาท่อนไหนขึ้นก่อนก็ได้
ในฐานะที่ร้องกันมานานมากหลายปีพี่มีเพลงไหนแบบว่าชอบเป็นพิเศษอยากให้มีทุกคอนเสิร์ตต้องมีเพลงนี้มีไหม หรือมีที่ชอบแต่ทำไมเขาไม่เอาใส่ไว้ว่าอะไรเงี้ย
เพลงอะไร
เอออันนี้
มีไหมพี่
เออไม่มีนะที่ชอบแล้ว
ไม่ได้เล่นใช่ไหม
เพราะ
ชอบแล้วไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ยมีไหม
แต่ก่อนเป็นคนเขียนสคริปต์เองแต่ก่อนพี่เขียนสคริปต์
เพราะว่าพี่คิดดูดิ อ๋อพี่เป็นคนเลือก
เพราะงั้นพี่เป็นคนเลือกเฮ้ยเกียงอยากร้องเพลงอะไร
อ๋ออ๋อ
บอกบอกมาไม่ให้ร้องหรอกเว้ยให้ร้อง
เอาเพลงที่กูชอบ
เออ
อ๋อพี่เป็น
แต่งอยากเป่าเพลงอะไร มึงมึงเป่าทุกเพลง อารมณ์นี้
อ๋ออ้าวแล้วแล้วมันมีไหมคนอื่นอย่างพี่แตงมีไหมชอบ
อารมณ์นี้เขียนเอง
นี่
เพลงนี้มากเลยทำไมมันไม่ค่อยอยู่ใน
แต่ไม่ค่อยได้เล่น
เออไม่ค่อยได้เล่น
ถูกโฉลกเธอไม่ค่อยได้เล่น
ถูกโฉลก
อ๋อ
เออ
เธออัลบั้มไหนพี่
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวอื่นอีกมากมายแหละ
อัลบั้มนั้นแหละ
มีเหรอ
ใช่
เป็นไงตัวอย่างให้ฟัง ไง
ฉันร้องจีบเมียฉันแล้วแกมายุ่งอะไร
แกก็ชอบเมียแกเหมือนกัน
ความแตก
เรามีคอนเสิร์ตก็จะใส่พวกนี้เพลงนี้ก็ถูกใส่ไปหลายครั้งแต่ถึงเวลาแล้วมันจะเยอะเพราะว่าเผื่อเวลาเจี๊ยบพูดเยอะเจี๊ยบก็พูดเยอะเวลามีคอนเสิร์ตนะ
รำคาญมันรำคาญ
ไปก็ไปเยี่ยม
คือไม่ได้ออกแบบทะเลาะกัน
ไม่ไม่เคยทะเลาะ
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
ไม่เคยทะเลาะเพราะมันไม่เคยดีกันมันคำว่าทะเลาะมันใช้ไม่ได้
ไม่ไม่มีอ่ะ
นกเข้ามาคนเดียวแทนสองคนที่ออกไปได้เลย
โอ้โหพี่กล้าพูดคำนี้ต่อหน้าพี่ดี้ด้วย
ถูกต้อง
แน่ใจเหรอพี่